โอเคไหม
โอเคครับ
ว้าวไปมันจะรวดเลย
โอ้ไปเร็วมากเลย
แต่เมฆอ่ะ
ผมตั้งจุดจิตมา
อ๋อ ว้า หน้าตอนขยัดเลยทีนี้ ตัวลำนี้ ไปช่วยมาทำตามไม่ดิ ทำต้องอันดับปืดเลย ว้า วนกกระจึงเม็ดดูหนังวัวน้ำสามคนนะวังเชียววัวมัน เห็นไหมมันรับไม่รับยังไงโบบานี่ ไม่ดูวันเหยียดแมม ว้าว แน่นอนแน่นอนแน่นอน
พอเราเล็งเร็วครับมันมาขับไงวะไม่เล็ง
อะไรมันไม่วงเว้งไง
อืม
ว้า
มันต้องเร็วอยู่แล้ว
โอ้ยไปไหนไปเมียไปไหน
ไปเปลี่ยนเก่ง
ไปแต่งตัวลอยก่อนมึงก่อนด้วยนะ จัดเจนคนนั้นคนนั้นนี่ ก็ไม่รบนะมาจัดไหม ลงเลยอ่ะ ลงยังอ่ะ
ลงทางไหนมาไหมนะ
ลงในพี่เนี่ยปันนี้เว้ย
คนนี้ก็ไม่เปลี่ยนเลยวะ เดี๋ยวจับอีกดอกไปอีกดอกไป
ตัวเล็บมาเลยตัวเล็บมาเลยวัววัววัวตัวเล็บ เปี้ยว ฮะ ระวังระวังระวังเครื่องมันแรง
เอาอีกเอาอีก
ดูนั่งหัวตะหนามเอาอีกไม่ได้ เปี้ยว เปิดสร้อยลูกตามันทักลายดิ ลงอ่ะ
ลง
โอ้ยร่อนดี
ร่อนร่อนร่อน
ลงไปถึงเลย
เออ
โอเค